สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับช่องบุญนกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้เอาเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ มาใส่หน้าโรงเรียนนี่นะครับ พอดีเจอตัวหมายไว้นะครับวันนั้นเอา อ่า เจ้าสองมานะครับไม่เข้านะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เลยจะเอาเจ้าหนึ่งเพชรใส่นี่นะครับต้นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่เจ้าหนึ่งเพชรก่อนนะครับ นะครับผม นะครับขึ้นเจ้าหนึ่งเพชรเสร็จแล้วนะครับ นะครับขันแล้วครับ โอ้นะครับ เรียกแล้วครับเรียกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเจ้าหนึ่งเพชรจะ ดึงสายเหนียวได้หรือเปล่าครับ มาลุ้นกันยาวๆครับผม นี่แหละครับ เจ้าหนึ่งเพชรก็เรียกอยู่เรื่อยๆนะครับ สายเหนียวไม่ยอมเข้าร่วมครับ หนึ่งเพชรคูแล้วครับ ไม่สู้นะครับ นกป่าไม่สู้ครับ โอ้ นกป่าสู้นะครับ มีอ่างด้วยนะครับ โอ้ มีอ่างด้วยครับ โอ้เดี๋ยวผมขยับเข้าก่อนครับ นกป่าเข้าหนึ่งเพชรแล้วนะครับ มีอ่างด้วยครับ ดึงลูกดึง โอ้โห โอ้มีอ่างด้วยครับ อ่าง นี่นะครับ มีนกป่าเข้าหนึ่งเพชรแล้วนะครับ มีนกป่าคูอ่างด้วยครับ โอ้ขาลมครับ ขาลมตัวเนี้ย เสียงโตๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ อยู่บนพะเนียดนะครับ โอ้แต่เหนียวครับเหนียวดูดูพะเนียดครับ มีอ่างด้วยครับ อ่างนะ ที่ได้ยินประมาณสามคำสี่คำนะครับ โอ้ดึงให้ได้นะครับหนึ่งเพชรครับ มองแล้วครับมองแล้วครับ ผมขยับก็ไม่ได้นะ เพราะผมอยู่ใกล้ๆนี่ครับ โอ้หนึ่งเพชรปักแล้วครับ โอ้ ขาลมใช้ได้ครับนกป่าตัวนี้ครับ เสียงกลางๆนะครับ มาดูวงในของเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่ครับ โอ้ไม่ยอมขยับเลยครับ ไม่ยอมขยับเลย โอ้โห โอ้เหนียวจริงๆครับ คูอ่างด้วยนะครับตัวนี้ครับ น่าจะ ที่ได้ยินประมาณ สามสี่ คำนะครับ หนึ่งเพชรปักนะครับ โอ้ ไม่ยอมขยับเลยครับ นิ่งเลย นี่ มีคารมครบเครื่องนะครับตัวนี้ครับ โอ้ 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 ดึงหนึ่งเพชรดึง ดึงลูกดึง ไม่ยอมขยับเลย อยู่บนพะเนียดนะครับ น่าจะห่างจากพะเนียดประมาณ เมตรกว่าๆนี่นะครับเมตรเกือบสองเมตรเนี่ยครับ มันนิ่งเลยครับ เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆครับ ว่าหนึ่งเพชรจะ จับเจ้าอ่างได้หรือเปล่า อ่างคารมนะครับตัวนี้ครับ โอ้ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งเพชรคูแล้วครับ ขยับลงมาได้แล้วครับนิดนึง โอ้ มือสั่นนะครับผม <laughs> มือสั่นนะครับ ลุ้นระทึกนะครับ อ่างน่าจะสี่ห้าคำนะครับ หนึ่งเพชรแล้ว หนึ่งเพชรเดินนะครับ หนึ่งเพชร มีออดมีอ้อนด้วยนะครับหนึ่งเพชรครับ โอ้โอเคครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะครับ มือผมสั่นหมดนะครับ นี่นะครับสู้กันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ หนึ่งเพชรก็ยังเรียกอยู่เรื่อยๆนะครับ นกป่าไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับคารมครับ คารมครบเครื่องครับตัวนี้ครับ แต่ดูแล้วน่าจะดูพะเนียดนะครับ ไม่ขยับเลยครับ มีอ่าง น่าจะประมาณสี่ห้าคำนะครับตัวนี้ คารมครบเครื่องครับ เสียงกลางๆนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ โอ้ ทางโรงเรียนเขาก็ มีน่าจะทำความสะอาดนะครับ โอ้ ครับหนึ่งเพชรคูแล้วครับ เสียงกลางๆนะครับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ไม่ยอมเข้าตีนะครับ ไม่ยอมเข้าตีเจ้าเต็งเจ้าหนึ่งเพชรเลยนะครับ โอ้หนึ่งเพชร ลง ลงกระดิบปีกแล้วครับ โอ้ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ครับ โอเคครับ นกป่าออกแล้วนะครับ โอ้หนึ่งเพชรน่าจะเหนื่อยแล้วครับ สู้กันเกือบ เกือบ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอ้ โอเคครับ จะได้เก็บเจ้าหนึ่งเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามใหม่นะครับ ตอนเย็นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเจ้าหนึ่งเพชรก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้เก็บเจ้าหนึ่งเพชรเข้ากรงก่อนนะครับโห วันนี้ถือว่า สู้กันสุดมันนะครับ ระหว่างนก ต่อกับนกป่านะครับ ระหว่างเจ้าหนึ่งเพชรกับนกป่าครับ นกป่าก็สายเหนียวนะครับ แต่มีของดีครับ เดี๋ยวไปตามใหม่ครับ นกป่าคารมครบเครื่องนะครับ อ่างสูงสุดถึง ตามที่ได้ยินนะครับ สี่ห้าคำนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมเอา เจ้าหนึ่งเพชรเข้ากรงก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้หนึ่งเพชรก็เข้ากรงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปตามใหม่นะครับ นกป่าตัวนี้ครับ อ่าคลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม